สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะในเดือนมีนาคมปี65นี้นะคะมีดวงดาวย้ายราศีหลายๆดวงเลยทีเดียวนะคะที่สำคัญมากๆก็คือดาวพระราหูนะคะที่ทับที่ตัวของท่านนะคะเป็นเวลา1ปีครึ่งนะคะก็จะย้ายออกในเดือนนี้เช่นเดียวกันนะคะจะส่งผลอย่างไรนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะมีดวงดาวโคจรย้ายราศีหลายๆดวงเลยนะคะแต่ละดวงก็มีความสำคัญกับท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอฝากท่านผู้ชมนะคะช่วยฟังนะคะคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะคะเพราะว่าดวงดาวเวลาโคจรโยกย้ายเขามีเงื่อนของเวลาค่ะถ้าท่านผู้ชมฟังในลักษณะข้ามๆนะคะก็อาจจะไม่เข้าใจก็เป็นไปได้อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอย้อนกลับไปเมื่อวันที่26กุมภาพันธ์นะคะช่วงระยะเวลานั้นนะคะดาวพระอังคารดวงนี้ค่ะหมายถึงนะคะคู่ครองคนรักของท่านและอีกเรือนหนึ่งหมายถึงวินาศนะคะโคจรไปอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งมหาอุด และตรงเรื่องนี้นะคะก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของความรักความผูกพันไปเลยนะคะก็แสดงว่านะคะคนรักของท่านนะคะ ในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์มาแล้วนะคะ มาจนถึงเดือนมีนาคมทั้งเดือนค่ะคู่ครองคนรักของท่านมีเกณฑ์นะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะถ้าเขาทำงานธุรกิจส่วนตัวการงานของเขาก็มีความโดดเด่นนะคะมีความมั่นคงนะคะมีชื่อเสียงใน ธุรกิจนั้นๆนะคะหรือถ้าเขาทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะเขาก็มีเกณฑ์ได้รับเกียรตินะคะได้รับ ความไว้วางใจให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะแต่ในวันที่2นะคะจะมีดาวพระพุธดวงนี้ค่ะโคจรย้ายราศีออกไปและตรงจุดนี้นะคะจิลาก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะเมื่อคลิปก่อนนะคะจิลาพูดว่าในวันที่2มีนาคมนั้นมีดาวพระพุธและดาวพระศุกร์โคจรนะคะเข้าไปอยู่ในภพการงานของท่านจิลาผิดนะคะจิลาเป็นความผิดของจิลาเองค่ะแล้วก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมากๆนะคะในวันที่2นะคะมีเฉพาะดาวพระพุธโคจรย้ายราศีไปอยู่ในภพการงานของท่านนะคะดาวพระศุกร์ยังอยู่ตรงจุดนี้นะคะเขาจะย้ายนะคะก็คือวันที่1เมษายนนะคะจิลาก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะและในตรงจุดนี้นะคะดาวพระพุธ ก็ยังอยู่นะคะที่ภพสุภะนี้นะคะวันที่2เขาถึงย้ายออกไป ดังนั้นนะคะในช่วงตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้วก็มาจนถึงวันที่2แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ยังต้องให้ระมัดระวังนะคะท่านผู้ชมกับคู่ครองของท่านนะคะอาจจะมีความขัดแย้งกันในเรื่องของคำพูดนะคะอาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องของความนึกคิดก็เป็นไปได้ก็อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะในเรื่องของงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรืออาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องของลูกก็เป็นไปได้นะคะและในวันที่2นะคะดาวพระพุธดวงนี้ค่ะก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพการงานของท่านก็ขอพยากรณ์นะคะในเรื่องการงานของท่านเลยนะคะจะเห็นได้ว่าในเดือนมีนาคมนะคะในภพการงานของท่านนะคะมีดวงดาวโคจรเข้าไปอยู่ตรงจุดนั้นมากมายหลายดวงเลยนะคะดาวดวงหนึ่งก็อาจจะหมายถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถนะคะบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นไปได้และอีกภพหนึ่งนะคะก็หมายถึงนะคะเกี่ยวกับนะคะโชคลาภนะคะที่จากการ ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับของเก่าของมีตำหนิหรือเกี่ยวกับ อาหารเสริมอะไรทำนองนี้นะคะก็จะส่งผลดีในเรื่องของการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นอย่างมากเมื่อวันที่2ดาวพระพุธโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพการงานก็เช่นเดียวกันนะคะดาวพระพุธดวงนี้นะคะก็หมายถึงตัวตนของท่านเองและก็รวมไปถึงนะคะงานใหม่ๆบุตรหลานของท่านโปรเจกต์ใหม่ๆท่านก็ยังมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของคำพูดก็ต้องให้ระมัดระวังค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านอาจจะพูดอะไรโผงผางออกไปชอบพูดอะไรขัดคอคนชอบพูดอะไรตรงๆชอบพูดแบบขวางผ่าซากก็อาจจะมีผลกระทบกระเทือนต่อการงานของท่านต่อผลประโยชน์ของท่านก็เป็นไปได้นะคะช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ยังต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนั่นเองนะคะ และจุดที่สำคัญมากๆเลยนะคะก็คือวันที่30มีนาคมนะคะดาวพระราหูดวงนี้ค่ะซึ่งหมายถึงการงานของท่านนะคะเขาจะโคจรออกจากที่ทับลัคนาของท่าน ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศและได้ตำแหน่งเทวีโชควันที่30มีนาคมนะคะเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดให้ท่านแล้วนะคะดาวพระราหูนะคะที่ปกคลุมมืดมนให้กับท่านตั้งแต่วันที่10กันยายนปี63ยาวมาเลยนะคะจนถึงวันที่29มีนาคมปี65นั้นนะคะซึ่งทำให้ชีวิตของท่านนะคะมีความผันผวนนะคะทำให้ชีวิตของท่านนะคะแทบล้มประดายืนนะคะไม่ว่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยมีปัญหาสารพัดอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหลังจากวันที่30มีนาคมปี65นี้เป็นต้นไปเลยนะคะประมาณอีก1ปีครึ่งค่ะชีวิตการงานของท่านนะคะจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็ขอพยากรณ์ในเรื่องของการเงินของท่านเลยนะคะตรงจุดนี้ค่ะมีดาวพระพุธนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะและอีกภพหนึ่งก็คือภพปุตตะนะคะก็เป็นดาวพระพุธดวงเดียวกันค่ะดาวพระพุธนะคะอยู่ในภพสุภะตั้งแต่วันที่10กุมภาพันธ์แล้วนะคะก็จะอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่2เขาถึงจะโคจรย้ายออกไปในเมื่อดาวพระพุธนะคะอยู่ในภพสุภะก็แสดงว่าการเงินของท่านนะคะ โคจรไปได้เด่นไปดีถือว่าการเงินของท่านนะคะมีเข้ามาแล้วนะคะแต่อย่างไรในช่วงระยะเวลาตั้งแต่26กุมภาพันธ์นะคะไปจนถึงวันที่2มีนาคมท่านก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องการเงินกับคู่ครองคนรักของท่านก็เป็นไปได้หรือความขัดแย้งในเรื่อง ตรงนี้กับหุ้นส่วนหรือบริษัทห้างร้านต่างๆก็เป็นไปได้ก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของ คำพูดนะคะในเรื่องของการเงินแต่การเงินไม่เสียนะคะแต่หลังจากวันที่2ไปแล้วเขาก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานการเงินได้จากการงานก็ถือว่ามีความมั่นคงค่ะแต่ก็ยังต้องให้ระมัดระวังนะคะอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาอย่างแบบกระทันหันก็เป็นไปได้และหลังจากนั้นนะคะในวันที่18เขาก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภ และในขณะเดียวกันวันที่15มีนาคมนะคะดาวพระอาทิตย์นะคะก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภอีกเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะหลังจากวันที่15เป็นต้นไปนะคะท่านผู้ชมจะมีเกณฑ์นะคะได้โชคได้ลาภนะคะจากเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงนะคะท่านมีเกณฑ์นะคะจะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเป็นอันมากเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตรงจุดนี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมให้มีสติและก็มีวิจารณญาณนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านนะคะจะถูกหวยหรือถูกโชคลาภตรงจุดนี้ด้วยค่ะอยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะ จากการพยากรณ์ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะคะท่านจะมีการเงินที่โดดเด่นแล้วก็มีโชคลาภเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ตลอดจนเรื่องการงานก็โดดเด่นนะคะไม่เสียหายเลยนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามารวมไปถึงความรักความผูกพันนะคะก็เป็นไปในทางที่ดีและที่สำคัญมากที่สุดนะคะดาวพระราหูค่ะที่กุมที่ตัวท่านนะคะเป็น เหมือนกับเมฆดำๆปกคลุมตัวท่านเป็นเวลาปีครึ่งนะคะก็จะโคจรออกไปแล้วนะคะฟ้าเปิดให้ท่านแล้วนะคะทุกๆท่านนะคะขอให้สร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็เดินหน้าต่อไปเพื่ออนาคตอันสดใสของท่านนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ